สวัสดีค่ะคุณเดีย ค่ะ วันนี้คุณเดียก็ขับรถเข้ามาเพื่อจะ test นะคะว่า
ครับ
เบาะรองนั่งของเราเนี่ยตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเดียหรือเปล่า อยากจะให้คุณเดียนะนะคะเล่านิดนึงว่าปัญหาคืออะไร แล้วทำไมต้องหาเบาะรองนั่งมาใช้ และทำไมถึงเลือกของ Nannaphat คะ
ครับ ก็ผมใช้รุ่น บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ จี สามสิบ เป็นรุ่น M Sport ฮะ ก็ปัญหาก็คือเบาะ M Sport เนี่ยมันจะมีปีกที่ยกสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาดันตัวต้นขา ซึ่งทำให้เวลาเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกเนี่ยฮะ ตรงหัวเข่ามันจะบิดนะครับ พอใช้เบาะรองนั่งของพี่เจแล้วเนี่ย มันก็ยกสูงขึ้นมาปุ๊บก็จะไม่มีปัญหาเรื่องปีกเบาะขึ้นมาดันเข่าแล้วนะฮะ มาดันต้นขาทำให้เข่าบิด ซึ่งวันนี้ลองแล้วก็โอเคชอบมากครับ
นะคะก็คือหลายๆคนค่ะที่ขับรถแล้วเป็นเบาะรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาะสปอร์ตทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักพิงที่มีปีกด้านข้างนะคะบีบลำตัวหรือเป็นเบาะรองนั่งนะคะเบาะนั่งเดิมเนี่ยนะคะที่มีปีกขอบด้านข้างนะคะที่มันมีองศาที่ตั้งชันแล้วบีบช่วงของสะโพกต้นขานั่นแหละค่ะอย่างที่คุณเดียเล่าให้ฟังว่ามันจะทำให้เอ่อเวลาขับรถเนี่ยขาเราเนี่ยสามารถที่จะบิดได้แล้วคุณเดียก็เลยมีปัญหาปวดเข่า
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะทีนี้ค่ะใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะก็สามารถที่จะพิจารณานะคะเบาะรองนั่งของเรานะคะเป็นตัวช่วยได้รับรองว่าจะเพิ่มนะคะพื้นที่ในการนั่งได้ดีขึ้นแล้วก็มีความยาวรองรับต้นขานะคะช่วงพื้นที่ด้านล่างของต้นขาบริเวณใกล้ๆใต้เข่าเรานี่เองนะคะทำให้จัดท่านั่งแล้วก็การวางขาได้ดีขึ้นฉะนั้นการขับรถการใช้รถระยะยาวก็จะได้ไม่มีปัญหาอาการปวดแบบนี้ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของกระดูกนะคะในภายภาคหน้าด้วยนะคะค่ะวันนี้คุณเดียได้ลองใช้แล้วนะคะลองออกไปเทสสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับเข้ามานะคะก็ตัวนี้ตอบโจทย์
ครับ
รู้สึกสบายดีใช่ไหมคะโอ้โหก็คือปกติเนี่ยเออเดี๋ยวเล่านิดนึงเห็นว่าพอนั่งไม่สบายแล้วเนี่ยรถแทบไม่ได้ใช้ออกมา
ครับ ใช่ใช่ก็ไปจอดไว้ เก็บไว้ขับคันอื่น ครับ ตอนนี้จะได้ขับแล้วฮะ
<laughs> นะคะ
ครับ
รถหรูๆสวยๆนะคะเอามาใช้ดีกว่าค่ะค่ะเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะพี่ๆสนใจสอบถามเจเข้ามาเจตอบได้โดยตรงเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะคุณเดียที่แชร์ความรู้สึกออกมาให้เรานะคะได้ทราบกันทั่วหน้าเลยขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ